สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราพามาดูว่าวันนี้เราเอาอะไรไปทำบุญกันนะคะ จะเห็นว่า นี่ กับข้าวง่ายๆ แต่ว่าอร่อยนะคะ อันนี้ก็คือ เราชอบกินอะไร เอาอันนั้นเลยค่ะ ไปทำบุญนะคะ อันนี้ก็ เตรียมของนะคะ ให้แม่ไปใส่บาตรค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไปใส่บาตร ที่วัดแล้วก็กับข้าวนะคะ ก็ใส่ ถ้วยจานนะคะ ให้พระ อันนี้นะคะเป็นฝีมือการทำสุดฝีมือเลยค่ะ ไข่ต้มค่ะ อร่อยละ <laughs> อยากขาวอยากสวยนะคะทำไข่ต้มเลยค่ะ นี่ สวยผิวขาวอย่างกับไข่ปอกอะไรประมาณนี้นะคะ อร่อยด้วย เหลือไว้ลูกหนึ่งเอาไว้กินค่ะ เขาบอกว่าทำบุญแล้วเราก็ต้องทำทานนะคะ เก็บไว้นะคะ <laughs> นี่นะคะ ไข่ต้ม แล้วก็ของโปรดอีกอย่างหนึ่ง นี่ ปลาทอดค่ะ ก็จะปลาทอดนะคะ ใส่ ง่ายๆ แต่ว่าอร่อยค่ะ เป็นปลาดุกใส่เกลือนะคะ ทอดค่ะ อันนี้ก็ของโปรดดาวอีกเหมือนกัน นี่ ก็เอามาทำบุญนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราทำแบบไหนเราก็จะได้กินแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็ของโปรด เนี่ยค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็จะใส่บาตรนะคะ นี่ที่วัดที่เรานั่งตรงนี้ก็คืออยู่ข้างหน้าพระเลยค่ะ ขนมนะคะ ขนมนี่ซื้อนะคะ ไม่ได้ทำเองค่ะ ที่บ้านเราขายถูกนะคะ ถุงละแค่10 บาทเองค่ะ นี่ แต่ก็อร่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะทำแบบไอ้นี่นะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ซื้อขนมอะไรก็ที่เราชอบกินนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นขนมไทยๆแบบนี้ละค่ะ ขนมชั้นนะคะ นี่ ก็เป็นเทศกาลทำบุญของที่บ้านเราเองนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลย วางเลยค่ะ ไข่นี่เราทำน้ำจิ้มราดมาแล้วนะคะ จะเค็มๆ เปรี้ยวๆเค็มๆอยู่แล้วค่ะ ราดมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นวุ้น เราทำยังไงก็ได้กินแบบนั้นนะคะ วันนี้ก็ไปทำบุญมานะ ก็ แบ่งบุญให้กับทุกๆคนเลยนะคะ FC ทุกคนเลยค่ะ นี่นะคะ กับข้าวขนม วันนี้คนทำบุญเยอะค่ะ จริงๆแล้วจะเสียงดังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทั้งเสียงกรรมการเสียงคนคุยอะไรจะเยอะมาก อันนี้ดาวก็เบาเสียงแล้วก็มาพากย์กันทีหลังนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ให้สวยงามแบบนี้นะคะ อยู่บ้านนอกของก็ถูกมากเลยค่ะ ขนมนี่ก็ถุงละแค่ 10 บาทเองนะคะ กับข้าวก็มีตั้งแต่ 10 บาทถึง 20 ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับข้าวใส่บาตรดาววันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ